ตื่นเช้าไม่ใช่เพียงการลืมตาจากการนอน แต่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในแต่ละวัน ยามแสงอรุณแรกสาดส่องเข้ามา มันไม่ได้เพียงแค่ปลุกกายให้ตื่น แต่ยังเป็นการปลุกใจให้มีโอกาสสร้างบุญใหม่ เติมพลังใหม่ และเปิดทางชีวิตใหม่ด้วยเช่นกัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกเช้าทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างบุญ บุญนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากการไปวัด ไม่ได้เกิดเพียงจากการถวายของ หรือทำทานใหญ่โต แต่บุญเกิดได้จากการกระทำเล็กน้อยที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ แค่ทำสิ่งนี้ยามเช้า ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งวันของเราได้ สิ่งนั้นคือการตั้งจิตให้อยู่กับความดี เริ่มจากการระลึกถึงพระรัตนตรัย ไหว้พระ แผ่เมตตา ตั้งใจว่าจะไม่เบียดเบียนใคร และพร้อมจะทำความดีในวันใหม่ บุญที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ขนาดของสิ่งที่ทำ แต่อยู่ที่คุณภาพของใจ ขณะที่ทำ การตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยใจที่ตั้งมั่นในความกตัญญูต่อพ่อแม่ ต่อครูบาอาจารย์ ต่อผู้มีพระคุณ นั่นคือบุญ การตื่นขึ้นมาพร้อมเมตตาที่แผ่ไปสู่สรรพสัตว์ นั่นคือบุญ การตั้งใจไม่ทำร้ายใครทั้งกายวาจาและใจ นั่นคือบุญ ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา หากเราใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้ บุญจะเกิดขึ้นทันทีในจิต และบุญนั้นเองที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ พร้อมจะนำทางให้เราพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดทั้งวัน ลองคิดดูว่า หากเราตื่นขึ้นมาแล้วรีบเร่ง ใจว้าวุ่น มีแต่ความกังวลและโกรธเคือง วันนั้นทั้งวันมักเต็มไปด้วยปัญหา แต่หากเราตื่นขึ้นมา หายใจลึกๆ ตั้งใจให้ดี มีเมตตา มีความกตัญญู ใจสงบ วันนั้นทั้งวันจะเต็มไปด้วยพลังแห่งบุญที่คอยคุ้มครองเรา พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตที่ตั้งมั่นในกุศล เพียงชั่วขณะหนึ่ง มีอานิสงส์ใหญ่ยิ่งกว่าการทำบุญภายนอกนับพันนับหมื่นครั้ง เพราะจิตเป็นตัวสร้างกรรม เป็นตัวนำทางชีวิต หากเช้านี้เราปรับจิตให้ถูกทาง บุญจะเปิดประตูชีวิตใหม่ทันที และเมื่อบุญเกิดขึ้นตั้งแต่เช้า มันก็เหมือนเป็นเกราะคุ้มกัน เป็นแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำให้การกระทำคำพูดและความคิดในวันนั้น เป็นไปในทางที่ดีงาม นำไปสู่การสร้างบุญต่อเนื่อง โดยไม่รู้ตัว เมื่อเราตื่นขึ้นมาในยามเช้า จิตของเรายังบริสุทธิ์ ยังไม่ถูกกวนด้วยเหตุการณ์ทั้งหลายของวัน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะที่สุด ในการวางรากฐานแห่งบุญ หากในยามเช้าเราน้อมใจไปในทางที่ดี ใจจะถูกหล่อเลี้ยงด้วยพลังบุญ ทำให้ทั้งวันเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญคือเครื่องหล่อเลี้ยงจิต บุญคือทรัพย์อันประเสริฐ บุญไม่สูญหายไปไหน บุญเปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่หว่านลงในดินอันดี ยามเช้าที่เราทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ก็เหมือนการปลูกเมล็ดลงในผืนดินที่ชุ่มชื่น เมล็ดนั้นจะเติบโตแตกหน่อ และออกผลเป็นความสุขความร่มเย็นในวันทั้งวัน สิ่งเล็กๆที่เราทำ เช่นตื่นขึ้นมาไหว้พระ จุดธูปเทียนระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย สวดมนต์ภาวนาเพียงไม่กี่บท ตั้งจิตแผ่เมตตาออกไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ล้วนเป็นบุญใหญ่ เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้ใจเราอ่อนโยน ทำให้ใจเราไม่แข็งกระด้าง และทำให้ใจเรามีเมตตา ลองนึกถึงว่าเมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วระลึกว่า วันนี้เราจะไม่เบียดเบียนใคร จะช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ จะพูดแต่ถ้อยคำที่เป็นมิตร จะรักษาใจให้สงบ เพียงแค่ตั้งเจตนาเช่นนี้ในยามเช้า บุญก็ได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นตัวกรรม ใจที่ตั้งมั่นในกุศลคือบุญโดยแท้ และบุญที่เกิดในใจนี้เอง จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่คอยนำทางเราไปทั้งวัน ทำให้เวลาที่เราพบเจอเหตุการณ์ต่างๆ เราสามารถตั้งสติได้ง่ายขึ้น สามารถอดทนได้มากขึ้น สามารถให้อภัยได้กว้างขึ้น สิ่งเหล่านี้คือผลโดยตรงจากบุญที่เราทำตั้งแต่ยามเช้า บางครั้งเราอาจคิดว่าการทำบุญต้องไปวัด ต้องถวายสังฆทาน ต้องสร้างโบสถ์วิหาร แต่ในความจริงแล้ว บุญที่แท้จริงอยู่ใกล้เรามากกว่านั้น บุญอยู่ที่ใจ อยู่ที่การกระทำเล็กๆที่เราทำด้วยความเมตตา อยู่ที่ความกตัญญูที่เรามีต่อผู้มีพระคุณ อยู่ที่การแผ่เมตตาออกไปสู่สรรพสัตว์ ยามเช้าเพียงสวดมนต์สั้นๆ ตั้งใจระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตั้งจิตแผ่เมตตาว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ขออย่าได้มีเวรภัยแก่กันและกัน เพียงแค่นี้ ใจเราก็เต็มไปด้วยบุญ และบุญนี้ก็จะคอยเป็นพลังคุ้มครอง บุญที่ทำยามเช้าจึงเปรียบเสมือนประตูที่เมื่อเราเปิดออก ก็เป็นการเปิดทางให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิต เป็นการเปิดประตูใจให้พร้อมรับแสงสว่าง ไม่ใช่เพียงในวันนั้นวันเดียว แต่ยังสั่งสมเป็นพลังบุญที่ค่อยๆหล่อเลี้ยงชีวิตในระยะยาว ทุกครั้งที่เราทำสิ่งนี้ในยามเช้า เราไม่ได้เพียงแต่สร้างบุญให้กับตัวเอง แต่เรายังส่งต่อบุญนั้นออกไปให้คนรอบข้าง เมื่อใจเราสงบ เมตตา อ่อนโยน คำพูดของเราก็อ่อนโยน การกระทำของเราก็เป็นกุศล คนรอบข้างก็พลอยได้รับผลบุญนั้นด้วย พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเรามีบุญ เราก็มีที่พึ่ง เหมือนเรามีแสงสว่างคอยนำทางในความมืด หากเราเริ่มสร้างบุญตั้งแต่เช้า บุญก็จะคุ้มครองเราทั้งวัน ทำให้ชีวิตทั้งวันดำเนินไปอย่างมีความสุข มีความหมาย และมีคุณค่า บุญที่เราทำยามเช้า ไม่เพียงแค่เป็นพลังชั่วขณะ แต่ยังเป็นเสมือนเชื้อเพลิงที่จุดไฟภายในใจเราให้สว่างไสวตลอดทั้งวัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งอยู่ในบุญย่อมเป็นจิตที่ผ่องใส เมื่อจิตผ่องใส ความคิดที่ตามมาก็ผ่องใส การกระทำที่ตามมาก็ผ่องใส และคำพูดที่เปล่งออกมาก็ผ่องใสด้วย อานิสงส์ประการแรกของการทำบุญยามเช้าคือทำให้จิตสงบและมั่นคง เมื่อใจเราเริ่มต้นวันด้วยการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย หรือแม้เพียงการนั่งนิ่งๆแผ่เมตตาให้ตัวเองและผู้อื่น ใจที่ว้าวุ่นจะค่อยๆคลาย ใจที่ฟุ้งซ่านจะสงบลง และความมั่นคงจะเกิดขึ้น สิ่งนี้ทำให้ตลอดทั้งวันเราเผชิญปัญหาได้อย่างไม่หวั่นไหว อานิสงส์ประการที่สองคือบุญทำให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะใจที่เต็มไปด้วยเมตตาและความกตัญญู จะเปล่งพลังงานที่อ่อนโยนออกไป ผู้คนที่ได้พบเจอกับเราในวันนั้นจะรู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่น และอยากช่วยเหลือเกื้อกูล สิ่งนี้เองเป็นผลของบุญที่ปรากฏออกมาอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง อานิสงส์ประการที่สามคือบุญช่วยป้องกันภัยและเคราะห์กรรม พระไตรปิฎกเปรียบไว้ว่า บุญเปรียบเหมือนน้ำใสที่ชำระล้างสิ่งเศร้าหมอง เมื่อเราสร้างบุญตั้งแต่เช้า ก็เหมือนเราได้สร้างเกราะคุ้มครองที่มองไม่เห็น ทำให้ภัยที่อาจจะเกิดขึ้น กลับกลายเป็นเบาบาง หรือบางครั้งก็แปรเปลี่ยนไปในทางที่ดี อานิสงส์ประการที่สี่คือบุญสร้างปัญญาและความสว่างในใจ เพราะเมื่อใจสงบ เมื่อใจสะอาด ก็เหมือนกระจกที่ใสสะอาด ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้น เห็นปัญหาด้วยสายตาใหม่ เห็นทุกข์และสาเหตุของทุกอย่างถูกต้อง นี่คือประตูสู่ปัญญาที่แท้จริง อานิสงส์ประการที่5คือบุญทำให้ชีวิตมีความหมาย เพราะเมื่อเราเริ่มวันใหม่ด้วยบุญ เราจะไม่รู้สึกว่าเรามีชีวิตอยู่ไปวันๆ แต่เราจะรู้สึกว่าในทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เราได้ทำสิ่งที่ดีงาม ได้สร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่น ความหมายของการมีชีวิตก็ปรากฏชัดขึ้นในใจ ดังนั้น แค่ทำสิ่งนี้ยามเช้า ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระ สวดมนต์ แผ่เมตตา ตั้งจิตตกตัญญู หรือเพียงแต่ตั้งใจว่าจะไม่ทำร้ายใคร สิ่งเหล่านี้ก็เพียงพอที่จะเปิดประตูชีวิตใหม่ทันที ประตูที่นำไปสู่ความสงบ ความสุข และความเจริญในธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีใครสามารถติดตามเราไปได้ทุกหนแห่ง แม้พ่อแม่แม้ลูกหลาน แต่บุญเท่านั้นที่จะติดตามเราไปทุกที่ทุกเวลา หากเราสร้างบุญตั้งแต่เช้า บุญนั้นก็จะอยู่กับเราในทุกย่างก้าว จะเป็นแสงนำทางให้เราผ่านพ้นความมืดมิดของชีวิต เมื่อเราค่อยๆแผ่บุญออกไปจากใจ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งจิตอธิษฐาน ให้ครอบครัวมีความสุข หรือการระลึกถึงบุญที่เราได้ทำแล้วอุทิศออกไป สิ่งนี้จะเปรียบเสมือนการจุดเทียนในความมืด แสงเล็กๆจากใจเรา สามารถทำให้ห้องทั้งห้องอบอุ่นได้ และถ้าทุกคนในครอบครัวต่างก็มีใจที่เปล่งแสงด้วยบุญ บ้านนั้นก็จะเต็มไปด้วยความสว่าง ความเย็นใจ และความปลอดภัย บ้านไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่คือพื้นที่ที่จิตใจพักพิง หากบ้านเต็มไปด้วยความโกรธ ความเครียด และความไม่เข้าใจกัน ต่อให้บ้านหลังนั้นหรูหราเพียงใดก็ไม่อาจให้ความสุขที่แท้จริงได้ แต่ถ้าบ้านหลังเล็กๆธรรมดา เต็มไปด้วยการแผ่บุญ เต็มไปด้วยรอยยิ้ม การให้อภัย และความเมตตาต่อกัน บ้านนั้นก็จะกลายเป็นวิมาน เป็นแดนสวรรค์เล็กๆบนโลกนี้ การแผ่บุญให้ครอบครัวจึงไม่ใช่เพียงการอธิษฐานเงียบๆในใจเท่านั้น แต่เป็นการกระทำที่แฝงอยู่ในทุกพฤติกรรมของเรา คำพูดที่อ่อนโยน การให้กำลังใจกัน การยอมเสียสละเล็กน้อยเพื่อให้คนที่เรารักมีความสุข สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ ครอบครัวที่เต็มไปด้วยบุญ จะไม่ใช่แค่มีความสุขเฉพาะในบ้าน แต่ยังส่งพลังดีออกไปสู่โลกภายนอกด้วย คนที่ได้รับบุญจากบ้านเช่นนี้ จะออกไปใช้ชีวิตด้วยความอ่อนโยน เมตตา และความสว่าง จนทำให้โลกน่าอยู่มากขึ้น เพราะฉะนั้น หากวันนี้คุณกำลังมองหาวิธีที่จะทำให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ลองเริ่มต้นง่ายๆด้วยการแผ่บุญจากใจ ทุกเช้า ก่อนจะเริ่มต้นวันใหม่ ตั้งจิตว่า ขอให้ครอบครัวของฉันจงมีความสุข ขอให้ทุกคนพ้นทุกข์ ขอให้สิ่งดีงามหลั่งไหลเข้ามา แล้วทำสิ่งเล็กๆที่เติมเต็มบุญในบ้าน เช่นการพูดคำดีๆ การยกโทษให้กัน หรือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพียงเท่านี้ บุญก็จะหล่อเลี้ยงบ้านของคุณให้เปี่ยมด้วยความสุขอย่างไม่รู้จบ เมื่อเราพูดถึงแผ่บุญให้ครอบครัว หลายคนอาจยังคิดว่าเป็นเพียงการสวดมนต์หรือการทำบุญแล้วอุทิศผลไปให้เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว บุญนั้นสามารถแผ่ออกมาได้ในทุกลมหายใจของเรา ทุกความคิด ทุกคำพูด และทุกการกระทำ ลองสังเกตดูว่า หากเราอยู่ในบ้านแล้วมีแต่ความหงุดหงิด คำพูดที่แข็งกระด้าง หรือความไม่เข้าใจกัน บ้านหลังนั้นจะเต็มไปด้วยพลังที่หนักอึ้ง แม้ไม่ได้มีใครพูดอะไร แต่บรรยากาศก็ชวนให้ใจอึดอัด ในทางกลับกัน ถ้าเราตั้งใจปล่อยใจให้ผ่อนคลาย ตั้งใจพูดคำดีๆ หรือแม้แต่ยิ้มให้กัน สิ่งเหล่านี้ก็คือการแผ่บุญที่แท้จริง เป็นบุญที่ส่งออกไปโดยตรงและสัมผัสได้ทันที การแผ่บุญไม่ได้จำกัดอยู่ที่การนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตา แต่มันคือการฝึกใจให้สว่างอยู่เสมอ แล้วพลังนั้นจะแผ่ออกไปสู่คนรอบข้างเองโดยไม่ต้องบังคับ เปรียบเหมือนดอกไม้หอม ไม่ว่าคุณจะวางไว้ตรงไหน กลิ่นหอมก็จะแผ่ไปทั่วโดยที่ดอกไม้ไม่ได้พยายามอะไรเลย ดังนั้น ถ้าเราอยากให้ครอบครัวเป็นสุข ให้บ้านเต็มไปด้วยบุญ เราต้องเริ่มจากการเปลี่ยนใจของเราเองก่อน ใจที่อ่อนโยนจะทำให้บ้านเย็น ใจที่ให้อภัยจะทำให้บ้านสงบ และใจที่เมตตาจะทำให้บ้านอบอุ่น พอสมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างก็มีใจแบบนี้ บุญที่เกิดขึ้นจะหนาแน่นจนเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พักใจที่แท้จริง บางครั้งการแผ่บุญก็ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆเลย แค่เราตั้งจิตอธิษฐานเงียบๆว่า ขอให้พ่อแม่มีความสุข ขอให้ลูกๆปลอดภัย ขอให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ จิตที่ตั้งมั่นเช่นนี้จะส่งคลื่นบุญออกไป และเชื่อหรือไม่ว่า แม้คนในบ้านจะไม่ได้ยินด้วยหู แต่พวกเขาก็จะรับรู้ได้ด้วยใจ ราวกับบรรยากาศรอบตัวอุ่นขึ้น เบาสบายขึ้น และปลอดภัยขึ้น บ้านที่มีการแผ่บุญอยู่เสมอ จะกลายเป็นบ้านที่ทุกคนอยากกลับมา เพราะเพียงก้าวเข้ามาก็รู้สึกถึงความสงบ เหมือนได้รับการโอบกอดจากพลังงานที่ดี และนี่คือสิ่งที่เงินทองก็ไม่สามารถซื้อได้ ลองนึกภาพเช้าวันหนึ่งที่บ้านอาจเคยเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เสียงตะโกนเรียกกัน หรือแม้แต่ความหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากความไม่เข้าใจ บรรยากาศแบบนั้นทำให้ทั้งวันของทุกคนเริ่มต้นอย่างหนักอึ้ง แต่หากในเช้าวันเดียวกันนั้น เราเพียงหยุดใจสักนิด น้อมระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ แล้วตั้งจิตอธิษฐานแผ่บุญไปให้กับครอบครัว บรรยากาศที่เคยหนักก็จะค่อยๆเบาลง เพียงคำพูดง่ายๆอย่าง ขอให้วันนี้ของลูกเป็นวันที่ราบรื่น หรือขอให้พ่อแม่มีสุขภาพแข็งแรง แม้ไม่ได้พูดออกมาต่อหน้า แต่การตั้งจิตด้วยความปรารถนาดีเช่นนี้ จะทำให้พลังงานแห่งความอ่อนโยนกระจายไปทั่ว คนในบ้านจะสัมผัสได้ แม้ไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสว่าใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาย่อมเป็นบุญทันที และบุญเช่นนี้ไม่ต้องใช้ทรัพย์ ไม่ต้องรอเวลา เพียงแค่เราตั้งใจทำในยามเช้า ชีวิตก็จะเหมือนเปิดประตูใหม่ที่สว่างกว่าเดิม เพราะเช้าไม่ใช่แค่การเริ่มวัน แต่คือการเริ่มใจของเราใหม่อีกครั้ง หากเช้านี้เราเริ่มด้วยการแผ่บุญ ใจเราจะไม่ติดขัด ไม่คับแคบ และเมื่อใจโปร่งโล่งเบา ทุกสิ่งที่ทำต่อจากนั้นจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะทำงาน พบปะผู้คน หรือแม้แต่แก้ปัญหาที่เข้ามา ครอบครัวก็เช่นกัน เมื่อเช้าของพวกเขาได้รับบุญจากเรา บ้านทั้งหลังจะเหมือนมีแสงอบอุ่นคอยคุ้มครอง ความเข้าใจจะเกิดขึ้นง่ายขึ้น การให้อภัยจะเกิดขึ้นเร็วขึ้น และความผูกพันจะเหนียวแน่นขึ้นโดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย นี่แหละคือความลึกซึ้งของการทำสิ่งเล็กๆในยามเช้า ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งวันได้ เปลี่ยนบรรยากาศทั้งบ้านได้ และเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทั้งครอบครัวให้ดีขึ้นเรื่อยๆ การฝึกจิตยามเช้า คือหัวใจสำคัญที่ทำให้การแผ่บุญทรงพลังและยั่งยืน เพราะถ้าใจยังวุ่นวาย ใจยังเร่งรีบ หรือใจยังเต็มไปด้วยความกังวล การแผ่บุญที่ออกไปก็จะกระจัดกระจาย ไม่มั่นคง เหมือนการจุดตะเกียงในลมแรงที่ไม่อาจให้แสงสว่างได้นาน ดังนั้น สิ่งที่ควรทำในยามเช้า ก่อนออกจากบ้าน ก่อนเจอโลกภายนอก ก็คือการกลับมาอยู่กับลมหายใจ สูดลมหายใจเข้าอย่างรู้ตัว พอลมหายใจออกอย่างรู้สึก พร้อมภาวนาเบาๆว่า ขอให้ใจสงบ แค่ไม่กี่ลมหายใจ ใจก็จะค่อยๆกลับมาเป็นศูนย์ เป็นเหมือนผืนผ้าสะอาดพร้อมรับพลังบุญ เมื่อใจนิ่ง การแผ่บุญก็จะเหมือนการเทน้ำลงบนพื้นราบ น้ำย่อมไหลกระจายออกอย่างทั่วถึง ไม่ติดขัด ไม่แยกแตกเป็นสาย ใจที่นิ่งและอ่อนโยนจะส่งพลังเมตตาออกไปได้อย่างบริสุทธิ์ ครอบครัวที่ได้รับย่อมรู้สึกถึงความเบาสบาย ความปลอดภัย และความอบอุ่นโดยไม่ต้องมีคำพูด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าใจที่ตั้งอยู่ในเมตตาเพียงชั่วขณะ มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าเอาทรัพย์พันหมื่นไปถวายทาน เพราะเมตตาเป็นทานขั้นสูง เป็นการให้ที่ละเอียด และตรงต่อใจที่สุด ยามเช้าที่เราฝึกจิตให้สงบแล้วแผ่เมตตาจึงไม่ต่างจากการสั่งสมบุญใหญ่ที่เปิดประตูใหม่แห่งชีวิตในทันที ลองจินตนาการดูว่าถ้าทุกเช้าเราเริ่มด้วยการฝึกใจ ทำให้ใจเบา แล้วแผ่บุญออกไปให้พ่อแม่ ลูกหลาน คู่ครอง เพื่อนบ้าน แม้แต่สรรพสัตว์รอบตัว ชีวิตทั้งวันจะเต็มไปด้วยพลังแห่งความสบายใจ คนที่เราเจอจะเหมือนเป็นมิตร เรื่องร้ายๆจะเบาลง และสิ่งดีๆจะเข้ามาง่ายขึ้น นี่แหละคือการเปลี่ยนชีวิตใหม่ตั้งแต่ยามเช้าที่ไม่ต้องใช้เงินทองไม่ต้องใช้เวลาเยอะใช้เพียงใจที่พร้อมจะสงบและแผ่บุญใจที่เปิดกว้างยามเช้าคือกุญแจที่เปิดประตูแห่งบุญและความสุขให้ทั้งตนเองและครอบครัวทันที อานิสงส์เชิงลึกของการทำสิ่งเล็กๆยามเช้าโดยเฉพาะการฝึกใจให้สงบแล้วแผ่บุญออกไปเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่า สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้จริง เพราะบุญที่เกิดขึ้นจากใจที่เปี่ยมเมตตาและตั้งมั่นเป็นบุญที่ละเอียดลึกซึ้งและติดตามเราไปได้ทุกภพทุกชาติ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือชีวิตประจำวันจะราบรื่นขึ้นอุปสรรคที่เคยรู้สึกหนัก จะกลายเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ง่ายขึ้น เพราะใจเรามีกำลังและมองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม คนรอบข้างก็จะสัมผัสได้และตอบสนองต่อเราด้วยความนุ่มนวลขึ้นสิ่งนี้เรียกว่าบุญดึงดูดเพราะใจที่เป็นบุญย่อมดึงดูดสิ่งดีเข้ามาเอง สิ่งต่อมาคือความสัมพันธ์ในครอบครัวจะเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อเราฝึกแผ่บุญทุกเช้าใจเราจะชินกับการให้อภัยชินกับการหวังดีและชินกับการคิดบวกต่อคนใกล้ชิดแม้จะมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดใจก็จะไม่ถือโทษยาวนาน ทำให้บรรยากาศในบ้านอบอุ่นและมั่นคงขึ้นครอบครัวที่เคยมีความห่างเหินก็จะกลับมาผูกพันแน่นแฟ้น สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือบุญจะคุ้มครองและเปิดเส้นทางชีวิตใหม่ เปรียบเหมือนเรามีแสงสว่างนำทาง เวลาเจอเหตุการณ์ที่คับขัน จะมีทางออกเสมอ เวลาเจอทางแยก จะตัดสินใจได้ถูกและมักจะเจอผู้คนหรือโอกาสที่ดีโดยไม่คาดคิดสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นอานิสงส์ของการสร้างบุญยามเช้าที่เหมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์ดีลงไปทุกวันแล้ววันหนึ่งต้นไม้นั้นจะให้ผลทั้งร่มเงาและผลไม้ที่เลี้ยงชีวิต ที่สำคัญที่สุดการแผ่บุญยามเช้าจะค่อยๆหล่อเลี้ยงนิสัยทางจิตวิญญาณ ทำให้ใจเราคุ้นกับความสงบ คุ้นกับความเมตตาและคุ้นกับการไม่ยึดติดในความโกรธหรือความทุกข์เมื่อฝึกอย่างต่อเนื่องใจก็จะเบิกบานได้ง่ายขึ้นสว่างได้บ่อยขึ้นและนี่คือทางตรงสู่ความก้าวหน้าในธรรม พระพุทธองค์เคยตรัสว่าบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก หากทุกเช้าเราสั่งสมบุญ เท่ากับว่าเรากำลังสร้างที่พึ่งให้ตนเองและครอบครัวอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดในชีวิต บุญที่สั่งสมไว้นี้จะเป็นกำลังหนุนส่งให้รอดพ้นและก้าวข้ามอุปสรรคได้ และเมื่อมองในระยะยาวบุญที่ทำทุกเช้าเหมือนกระแสน้ำที่ค่อยๆไหลรวมกัน วันหนึ่งจะกลายเป็นมหาสมุทรแห่งบุญที่คุ้มครองทั้งชีวิต ไม่เพียงในชาตินี้แต่ยังติดตามเราไปในทุกภพภูมินี่คืออานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ตาเปล่าจะมองเห็น การทำสิ่งเล็กๆในยามเช้า โดยเฉพาะการฝึกใจให้สงบแล้วแผ่บุญออกไป เปรียบเสมือนการจุดแสงตะเกียงในความมืด เพียงเปลวไฟเล็กๆก็สามารถทำให้ห้องทั้งห้องสว่างขึ้นได้ ในทำนองเดียวกัน บุญเพียงเล็กน้อยที่ทำด้วยใจจริง ก็สามารถส่องสว่างให้ทั้งวันของเราเปลี่ยนไปได้ ลองนึกภาพอีกแบบ เหมือนเราใส่น้ำสะอาดลงในโอ่งทุกวัน วันแรกๆอาจดูไม่ต่างอะไรมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไป โอ่งจะเต็มไปด้วยน้ำใสที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตได้ทั้งบ้าน การแผ่บุญในทุกเช้าก็เช่นกัน เมื่อทำเป็นประจำ บุญจะสะสมหนาแน่น กลายเป็นเกราะคุ้มครอง เป็นพลังส่งเสริม และเป็นต้นทุนชีวิตที่ติดตัวเราและครอบครัวตลอดไป ดังนั้น แค่เราตั้งใจทำสิ่งนี้ยามเช้า ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์เบาๆ การภาวนา การตั้งจิตแผ่เมตตา หรือแม้แต่เพียงคำอธิษฐานสั้นๆจากใจ ชีวิตก็จะเหมือนเปิดประตูใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาส ความสุข และความราบรื่น การเริ่มต้นเช้าด้วยการทำบุญใจ ไม่ใช่เพียงการเพิ่มแต้มบุญให้ชีวิต แต่คือการปรับคลื่นพลังงานในตัวเราให้สว่างและอ่อนโยน เมื่อเราสว่าง บ้านก็สว่าง เมื่อบ้านสว่าง โลกที่เราเผชิญในแต่ละวันก็จะสว่างตามไปด้วย ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปนี้ได้เริ่มต้นทุกเช้าด้วยใจที่สงบ อบอุ่น และเต็มไปด้วยพลังบุญ ขอให้บุญที่ท่านทำและแผ่ออกไป กลับมาเติมเต็มชีวิตท่านด้วยความสุข ความสมหวัง ความปลอดภัย และความก้าวหน้าในทุกเส้นทาง ขอให้เช้าวันใหม่ของท่าน เป็นการเปิดประตูชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยแสงแห่งบุญ และขอให้บุญนี้ปกป้องดูแลทั้งท่านและครอบครัว ตลอดไปครับ